ไทยพบกับสองปรปักษ์ที่แข็งแกร่ง อังกฤษทางตะวันตกและฝรั่งเศสทางตะวันออก เพื่อรักษาเอกราช ไทยยอมหักอาวุธเพื่อความอยู่รอด โอนลาวและกัมพูชาเป็นของฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง ไทยได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากการยกรัฐฉานและสี่รัฐในคาบสมุทรมลายูให้อังกฤษ เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งโดยตรง อังกฤษและฝรั่งเศสไม่ได้ยึดประเทศไทย ประเทศไทยจึงกลายเป็นประเทศเดียว ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้น แต่ก็ทำให้คนไทยต้องพลัดพราก ไปอยู่คนละทิศคนละประเทศในอุษาคเนย์ หลังจากที่ไทยยอมเสียดินแดนแล้ว กษัตริย์ไทยก็เริ่มเรียนรู้จากประเทศตะวันตกอย่างรอบด้าน หลวงพิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.เชาศึกษาที่ฝรั่งเศสเป็นเวลา3 ปี และได้รับอิทธิพลจากลัทธิชาตินิยมตะวันตกอย่างลึกซึ้ง ในปีพุทธศักราช 2481 เขาได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้สำเร็จ ก้าวแรกของหลวงพิบูลสงคราม ในการส่งเสริมความเป็นไทย คือการเปลี่ยนชื่อประเทศคำว่า สยาม มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าผิวคล้ำผิวดำ และใช้เรียกสยามกันอย่างแพร่หลาย ในประเทศของจีนและประเทศทางตะวันตก ต่อมาเพื่อปรับให้เข้ากับสากล ไทยจึงใช้สยามเป็นชื่อประเทศ หลวงพิบูลสงครามเชื่อว่าประเทศไทย ซึ่งหมายถึงประเทศของคนไทย ควรนำมาตั้งเป็นชื่อประเทศใหม่ เพราะคนไทยมีอยู่ทั่วไปทั่วโลก หากใช้ประเทศไทยเป็นชื่อประเทศ จะดึงดูดความจงรักภักดีได้ของพวกเดียวกัน และอำนวยความสะดวกในการอื่นๆ พุทธศักราช 2482 สยามได้ประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศของคนไทย ในช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนชื่อประเทศนั้น ได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส ทุกประเทศต่างตระหนักดีว่าการเปลี่ยนชื่อประเทศไทย เป็นเรื่องไม่จริง แต่การขยายออกไปภายนอกนั้นเป็นเรื่องจริง ท่ามกลางความมืดต่อหน้าสามประเทศใหญ่ หลวงพิบูลสงครามมีความมั่นใจมาก ในปีพุทธศักราช 2482 ช่วงเวลาแห่งการขยายตัวของลัทธิฟาสซิสต์อาละวาด ความสำเร็จของนาซีเยอรมนีและญี่ปุ่น ได้สนับสนุนรัฐบาลไทย อีกทั้งจีนอังกฤษและฝรั่งเศสก็อยู่ท่ามกลางสงคราม ทำให้ไทยมีโอกาส ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2483 เยอรมนียึดครองกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในเดือนกันยายนญี่ปุ่นรุกรานอินโดจีนของฝรั่งเศส และในเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน รัฐบาลไทยเสนอเงื่อนไขไม่รุกรานแก่รัฐบาลของฝรั่งเศส ไทยขอใช้แม่น้ำโขงเป็นเขตแดนกับอินโดจีน ฝรั่งเศสและควรยกฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ตั้งแต่ตอนบนถึงชายแดนกัมพูชาให้ไทย ถ้าฝรั่งเศสต้องการออกจากอินโดจีน ฝรั่งเศสก็จะคืนดินแดนที่ไทยยกให้ด้วย รัฐบาลวิชีปฏิเสธคำขอของไทยอย่างไม่ไยดี ในเดือนธันวาคมไทยรุกกัมพูชาในอินโดจีนของฝรั่งเศส และไทยกับฝรั่งเศสก็จนมุม เพื่อให้ได้ชัยชนะเหนือคนไทย ญี่ปุ่นจึงกดดันให้ฝรั่งเศสยอมยก3จังหวัดคืนให้ไทย คือพระตะบองเสียมราชและศรีโสพล ทางตะวันตกของกัมพูชา รวมทั้งคืนหลวงพระบางและจำปาสักในลาว ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของไทย รวมพื้นที่ประมาณ 65,000 ตารางกิโลเมตร รวมทั้งในปัจจุบันข้อพิพาทไทย กัมพูชาดินแดนปราสาทพระวิหาร ความสำเร็จทางทหารสนับสนุนการขยายตัวของกองทัพไทย ซึ่งเข้าสู่รัฐฉานของอังกฤษในพม่า ในปีพุทธศักราช 2485 และยึดครองพื้นที่บางส่วนในรัฐฉาน ในปีเดียวกันไทยและญี่ปุ่นได้ลงนาม ในสนธิสัญญาพันธมิตรไทยญี่ปุ่น และเริ่มประกาศสงครามกับอังกฤษและฝรั่งเศส ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2485 ญี่ปุ่นถือโอกาสเข้ายึดครองแหลมมาลายูของไทย ในประเทศไทยเพื่อปลูกฝังให้ประเทศไทย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์บรรณาการ ญี่ปุ่นจึงทำตาม พุทธศักราช 2486 ญี่ปุ่น ยกรัฐทั้งสี่แห่งบนคาบสมุทรทำลายูคืนให้ไทย ซึ่งอังกฤษยึดไปในปีพุทธศักราช 2452 การขยายกำลังทางทหารของไทยก่อนหน้านี้ คือเพื่อกอบกู้ดินแดนที่ถูกยกให้ในสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ในปีพุทธศักราช 2486 กองทัพไทยบุก 12 ปันนา ภายใต้การตีโต้กลับของกองทหารจีน กองทัพไทยพ่ายแพ้ ในปีพุทธศักราช 2487 กองทัพญี่ปุ่นล่าถอยอย่างต่อเนื่อง ในสมรภูมิต่างๆ และประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน คือถูกกองกำลังพันธมิตรโจมตีอย่างต่อเนื่อง วันที่ 15 สิงหาคมพุทธศักราช 2488 ญี่ปุ่นยอมจำนน ไทยประกาศทันที ว่าการประกาศสงครามกับอังกฤษ และฝรั่งเศสครั้งก่อนนั้นไม่ถูกต้อง ไทยอ้างร่วมรบเพื่อรักษาอธิปไตยในเขตแดนตน และไทยรอดพ้นจากการถูกชำระบัญชี แต่ถึงกระนั้นไทยก็ยังต้องคายดินแดนที่ยึดครอง ในกัมพูชาลาวและเมียนมาออกไป ในปีพุทธศักราช 2488 ประเทศไทยได้กลับไปเรียกชื่อประเทศเดิม ว่าสยามกลับคืนมาอีกครั้ง พุทธศักราช 2491 หลวงพิบูลสงครามกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ในปีที่สองเปลี่ยนชื่อประเทศ กลับมาเป็นประเทศไทยอีกเช่นเดิม ใช้ชื่อประเทศไทยแทนชื่อประเทศสยามจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าชาวไทยและชาวไทยจะอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน แต่พวกเขาก็แยกจากกันมานานกว่าพันๆปีแล้ว และมีความแตกต่างกันอย่างมากในทุกด้าน หลังจากที่คนไทยส่วนหนึ่งลงไปทางใต้ พวกเขายังคงผสมผสานกับชาวพื้นเมืองในท้องถิ่น และมีจำนวนชาวจีนที่อพยพเข้ามาในประเทศไทย ในช่วงเวลาต่างๆด้วย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยในประเทศไทย ถูกผสมโดยกลุ่มชาติพันธุ์ไทย และได้ดูดซับกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมาก จากกลุ่มชาติพันธุ์โดยรอบ ต่างจากชาวไทในประเทศจีนสายเลือดที่ค่อนข้างบริสุทธิ์กว่า นอกจากสายเลือดแล้ว ยังมีความแตกต่างบางอย่างระหว่างไดกับไทย ส่วนวิถีชีวิตและความเชื่อทางศาสนา ของคนไทยและชาวไทยก็ยังมีเหมือนกันอยู่ยังไม่เปลี่ยนไป